ดาวเทียมสอดแนมคืออะไรและแตกต่างจากดาวเทียมปกติยังไงครับอาจารย์ปณิธาน
ครับ ดาวเทียมที่เกาหลีเหนือพยายามที่จะส่งขึ้นในห้วงอวกาศหลายครั้งและล้มเหลวโดยเฉพาะล้มเหลว2ครั้งในปีนี้นะครับ ก็เป็นดาวเทียม ซึ่งจะต้องมีความสามารถในการถ่ายภาพ ลงมายังภาคพื้นดินนะครับแล้วก็ภาพถ่ายที่ถ่ายก็จะต้องมีความละเอียดปานกลางถึงสูงสำหรับที่จะใช้เป็น ภาพประกอบในการปฏิบัติการทางการทหารหรือการสอดแนมซึ่งเกาหลีเหนือได้พยายามพัฒนาความสามารถตรงนี้มาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับเมื่อประมาณปีที่แล้วเราก็ได้เห็น ภาพขาวดำที่เกาหลีเหนืออ้างว่าได้เริ่มที่จะ ถ่ายภาพทางอากาศในส่วนที่เกี่ยวข้องกับฐานทัพหรือฐานที่มั่นที่สำคัญของสหรัฐและก็เกาหลีใต้รวมทั้งในบางประเทศในยุโรปนะครับแต่ว่าตรงนั้นก็ยังไม่ได้มีการยืนยันชัดเจนว่าเกาหลีเหนือ มีภาพถ่ายทางอากาศโดยอิสระแล้วก็จากดาวเทียมของตัวเองแต่วันนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าเกาหลีเหนือสามารถส่ง ดาวเทียมสอดแนมหรือว่าจารกรรมของตัวเองเข้าไปอยู่ชั้นบรรยากาศแล้วก็สามารถเริ่มถ่ายภาพตั้งแต่วันจันทร์นะครับ ทยอยส่งเข้ามาให้กับผู้นำของเกาหลีเหนือได้เห็นนะครับภาพถ่ายของทำเนียบขาวก็ดีภาพถ่ายของใจกลางกรุง โซลเมืองหลวงของเกาหลีใต้ก็ดีก็พูดกันว่าได้ส่งเข้าไป ให้กับทาง ผู้นำของเกาหลีเหนือวิเคราะห์แล้วนะครับซึ่งทั้งหมดเหล่านี้ก็มีการพูดคุยกันที่สหประชาชาติเมื่อวานนี้เองนะครับโดย ทูตของเกาหลีเหนือเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนนะครับได้ออกมานะครับอธิบายถึงเหตุผลความจำเป็นที่สหประชาชาตินะครับที่คณะมนตรีความมั่นคงแต่ก็จะทำให้ขณะนี้ถ้าเป็นจริงนะครับ
ครับ
ซึ่งนักวิเคราะห์ก็ยังไม่เห็นนะครับคุณโมไนยภาพจริงๆมีการคาดการณ์กันเท่านั้นเองกว่าจะสรุปได้ว่าคืออะไรก็คงต้องเห็นภาพถ่ายจริงๆที่มาจากดาวเทียมดวงนี้แต่ว่าก็พูดกันว่าขณะนี้ถ้าเป็นไปอย่างที่ ปรากฏเป็นข่าวก็แสดงว่าเกาหลีเหนือมีความสามารถโดยอิสระนะครับไม่ต้องพึ่งพาจีนไม่ต้องพึ่งพารัสเซียซึ่งประเทศหลังนี่ และเกาหลีเหนือระบุในเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับว่าได้ช่วยเหลือให้มีการส่งดาวเทียมสอดแนมในครั้งนี้นะครับก็สามารถทำให้เกาหลีเหนือเนี่ยวางแผนการปฏิบัติการต่างๆโดยอิสระนะครับจากประเทศมหาอำนาจอื่นๆนะครับก็ทำให้หลายประเทศใน ยุโรปตะวันตกใน สหรัฐและก็ในพันธมิตรสหรัฐค่อนข้างเป็นกังวลมากครับคุณโมไนยครับ
ในมุมอาจารย์มองว่าเป้าหมายเกาหลีเหนือกับการปล่อยดาวเทียมสอดแนมขึ้นไปวงโคจร หลักๆคือเขาก็ระบุว่าเป็นการป้องกันตนเองแต่ทีนี้มีเส้นแบ่งบางๆอยู่อาจารย์ระหว่างป้องกันตนเองกับอาจจะใช้เพื่อปฏิบัติการทหารอย่างหนึ่งอย่างใดในอนาคตอาจารย์มองยังไงบ้างครับ
ครับก็ขึ้นอยู่กับจริงๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีเหล่านี้จริงๆหลายประเทศก็มีนะครับแล้วก็จริงๆแม้แต่เทคโนโลยีของขีปนาวุธและอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือก็มีนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้ถ้าเทียบกับดาวเทียมสอดแนมก็ไม่ได้จะคุกคาม ประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับยกเว้นว่าจะขึ้นอยู่กับความตั้งใจ นะครับซึ่งหลายประเทศ ทางสหรัฐและพันธมิตรก็บอกว่าความตั้งใจของเกาหลีเหนือเนี่ยเราต้องการที่จะข่มขู่คุกคามนะครับในเรื่องความมั่นคง ต่อสหรัฐและต่อพันธมิตรนะครับแต่ในภาพรวมจริงๆคุณโมไนกับท่านผู้ชมก็คงทราบนะครับว่าเกาหลีเหนืออาจจะใช้ตรงนี้นะครับเป็นการต่อรอง กับสหรัฐนะครับในเงื่อนไขที่จะให้ยกเลิกการคว่ำบาตรด้วยนะครับเพราะว่าเกาหลีเหนือได้ใช้นะครับโครงการอาวุธนิวเคลียร์ต่อรองกับสหรัฐได้ผลสำเร็จมาแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่หลายฝ่ายเชื่อว่า ต้องการที่จะเปิดวงล้อมในเรื่องการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจและอื่นๆนะครับโดยเฉพาะขณะนี้มีร่างมติที่สหประชาชาติที่จีนและรัสเซียพยายามเสนอให้นานาชาติยกเว้นการคว่ำบาตรกับ นะครับต่อเกาหลีเหนือนะครับถ้าการเจรจาต่อรองสำเร็จก็เป็นไปได้นะครับว่าเกาหลีเหนืออาจจะ มีการลดการคว่ำบาตรลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสหรัฐนะครับว่าจะสามารถที่จะ เจรจากับเกาหลีเหนือได้ไหมช่วงนี้คงยากครับเป็นช่วงฤดูการเลือกตั้งของสหรัฐนะครับการต่อรองกับเกาหลีเหนือก็อาจจะทำให้เพลี่ยงพล้ำทางการเมืองภายในประเทศของบรรดาผู้สมัครแข่งขันได้ครับ
ทีนี้มาดูในมุมเกาหลีเหนือบ้างอาจารย์ครับเขาก็บอกว่าเป็นสิทธิอันชอบธรรมที่จะยิงดาวเทียมสอดแนมขึ้นไปเพราะด้านหนึ่งเหมือนโดนคุกคามจากสหรัฐก่อนด้วยการส่งขีปนาวุธก็ดีอาวุธยุทโธปกรณ์อันทันสมัยก็ดีมาติดตั้งเอาไว้ทั้งที่เกาหลีใต้ด้วยและญี่ปุ่นด้วยอาจารย์มองยังไงบ้างครับ
ครับอันนั้นก็เป็นข้อเท็จจริงซึ่งหลายฝ่ายเชื่อว่ามีน้ำหนักนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องย้อนกลับไปเรื่องความตั้งใจเรื่องของจุดยืนเรื่องของระบอบการเมืองที่ผสมกันเข้าไปด้วยในปัจจัยที่ซับซ้อนเหล่านี้แต่ใช่ครับในเรื่องทางเทคนิคในเรื่องทางทหารเกาหลีเหนือแล้วก็พันธมิตรของเกาหลีเหนือก็เชื่อว่า สหรัฐเองและพันธมิตรก็มีดาวเทียมสอดแนมนะครับคอยดูแลความเคลื่อนไหวทางการทหารของเกาหลีเหนือแล้วก็พันธมิตรของเกาหลีเหนืออยู่นะครับแล้วก็ ในความคิดของเกาหลีเหนืออาจจะเป็นเป้านะครับแล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งใน เป้าหมายทางการเมืองที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในเกาหลีเหนือซึ่ง บางช่วงของสหรัฐที่ผ่านมาบางรัฐบาลก็เคยประกาศไปแล้วนะครับว่าเกาหลีเหนือเป็นหนึ่งในประเทศที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วนอกจากนั้นทางการทหารเกาหลีเหนือก็คงจะมีข้อมูลจากพันธมิตรว่าที่ตั้งทางการทหารหลายแห่งของเกาหลีเหนือก็คงจะอยู่ในการเฝ้าระวังอยู่ในการสอดแนมหรืออาจจะอยู่ในการวางแผนโจมตีหรือว่าเป็นเป้าทางการทหารด้วยซ้ำไปก็เหตุผลในเรื่องของการป้องกันตนเองก็ถูกยกขึ้นมาในที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติในช่วงนี้นะครับซึ่งขณะนี้จีนก็เป็นประธานหมุนเวียนซึ่งก็คงจะทำให้การ โต้เถียงกันในเรื่องนี้เข้มข้นขึ้นครับ
อย่างที่อาจารย์บอกไปว่าปัจจัยการเมืองในประเทศของแต่ละประเทศก็จะมีผลต่อการตัดสินใจด้วยแล้วก็รวมไปถึงการเลือกตั้งภายในของสหรัฐเองในมุมอาจารย์มองว่าแล้วแบบนี้ในช่วงระยะเวลาที่เหลือก่อนจะถึงการเลือกตั้งปลายปี 67 ท่าทีของสหรัฐเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นน่าจะมีการโต้ตอบอะไรกับเกาหลีเหนือบ้างไหมครับ
ใช่ครับผม คิดว่าท่าทีที่สมดุลขึ้นนะครับโดยที่ไม่เพลี่ยงพล้ำหรือว่าอ่อนข้อให้เกินไปแต่ว่าไม่ก่อให้เกิดศึกหรือสมรภูมิใหม่ขึ้นมาอีกเพิ่มเติมไปจากสมรภูมิระหว่างยูเครนกับรัสเซียแล้วก็ในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลกับฮามาสและก็ชาติอาหรับอื่นๆเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกฝ่ายต้องการเห็นนะครับเมื่อดูตัวเลขทางเศรษฐกิจ ที่มีแนวโน้มที่จะไม่ดีในปีหน้า หลายๆ ประเทศประชาชนก็พยายามกดดันให้รัฐบาลหาจุดสมดุลใหม่นะครับในกรณีเกาหลีเหนือก็คงจะต้องเข้าสู่การเจรจาต่อรองนะครับแล้วก็กดดันให้เกาหลีเหนือลดการ เดินหน้าในเรื่องของเทคโนโลยีทางการทหารกับรัสเซียแต่ขณะเดียวกันก็แลกเปลี่ยนด้วยเรื่องของความช่วยเหลือและการลดการคว่ำบาตรทำมาแล้วหลายครั้งนะครับคุณMONAIก็ประสบความสำเร็จในการลดแรงกดดันโดยเฉพาะในช่วงที่มีการเลือกตั้งในเกาหลีเหนือเองก็มีวิกฤตการณ์การขาดแคลนพลังงานและอาหารนะครับอยู่เป็นระยะระยะก็จะลดแรงกดดันภายในประเทศด้วยนะครับของเกาหลีเหนือเองทั้งหมดเหล่านี้ก็ น่าจะเป็นส่วนที่ทำให้ทั้งสองประเทศหรือสองฝ่ายเข้าสู่โต๊ะเจรจาได้ไม่ยากในช่วงที่มีการเลือกตั้งครับ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายปลายทางจริงๆคาดว่าคงจะเกิดการเจรจากันได้จะไม่ถึงขั้นสู้รบหรือว่าใช้อาวุธจริงในพื้นที่ใช่ไหมครับ
ครับก็หวังอย่างนั้นนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันหลายฝ่ายทั้งสองข้างก็ทยอยนำเอา ศักยภาพทางการทหารกองกำลังเข้าไปแล้วก็จัดระบบการป้องกันประเทศใหม่ นะครับแล้วก็รวมกลุ่ม พันธมิตรทางการทหารไว้แล้วมีการซ้อมรบมากขึ้นเป็นระยะระยะหลายฝ่ายก็ กังวลกันว่าจะเกิดอุบัติเหตุแต่ในขณะนี้ก็ยังไม่มีแนวโน้มที่อันตรายมากนักนะครับแต่การคงกำลังไว้มากขึ้นเรื่อยๆก็จะเป็นปัญหาให้กับเอเชียในระยะกลางและระยะยาวต่อไปครับ
จากคาบสมุทรเกาหลีพาไปดูที่อิสราเอลแล้วก็ทางด้านฉนวนกาซาบ้างนะครับล่าสุดก็ขยายการพักรบหยุดยิงชั่วคราวไปอีก2วันจาก4+2ก็กลายเป็น6แล้วตรงนี้เป็นแนวโน้มที่ดีขนาดไหนแล้วถ้าเกิดสิ้นสุดจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับตามที่เราได้คุยกันนะครับแนวโน้มที่ดีก็จะมีการต่อยอดไปเป็นระยะระยะนะครับจาก ช่วงแรกเป็นช่วงที่2แล้วนะครับแล้วก็ขณะนี้ก็จะมีการพูดคุยกันที่กาตาร์ในการ ขอยืดเวลานะครับพักรบชั่วคราวเพื่อมีการแลกเปลี่ยนตัวประกันโดยเฉพาะในครั้งนี้อิสราเอลก็กดดันผลักดันให้มีการแลกเปลี่ยนทหารอิสราเอลนะครับ มากขึ้นนะครับแล้วก็ผู้ชายที่เป็นตัวประกันนะครับก็หวังว่าถ้าต่อเนื่องไปก็คงจะมีการเจาะไปที่กลุ่มตัวประกันที่เหลืออยู่ประมาณ100 กว่าคนนะครับแล้วก็ทั้งหมดเหล่านี้ก็จะทำให้มีการแลกเปลี่ยนมากขึ้นในแง่ของทหารแล้วก็ในแง่ของพลเรือนทั่วไปนะครับแล้วจะทำให้การส่งเสบียงเวชภัณฑ์เข้าไปในพื้นที่ทำได้มากขึ้นซึ่งขณะนี้เราเห็นภาพแล้วนะครับว่าการแจกจ่ายนะครับน้ำอาหารยารักษาโรคขณะนี้ก็ยังไม่เพียงพอแล้วยังมีปัญหาอยู่เยอะครับก็การขยาย การหยุดยิงออกไปอีกก็จะช่วยสถานการณ์เบาบางลงได้แล้วก็ตามที่หลายคนคาดนะครับว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นแนวโน้มที่ดีของสงครามในบริเวณนี้ครับ
ตอนนี้เหลือตัวประกันอยู่ประมาณ160คนถ้าปล่อยมาอีกวันละ10คนแล้วก็มีการพักรบ10คนต่อ1วันอาจจะหยุดพักรบไปได้อีกยาวๆประมาณสัก16วันเลยนะอาจารย์ครับ
ใช่ครับแต่จะค่อนข้างยากมากนะครับ ในระลอกที่3นี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ทางการทหารนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ชายนะครับที่เป็นตัวประกันซึ่งอาจจะมีบทบาทหรือว่าอาจจะมีความสำคัญสูงการเจรจาอาจจะต้องใช้เวลาแต่ว่าแนวโน้มดีครับแล้วก็แน่นอนนะครับการหยุดยิงเป็นระยะอาจจะไม่ทั้งหมดก็จะทำให้ตัวประกันส่วนใหญ่หลุดรอดออกมาได้แล้วก็จะดีกับทั้งสองฝ่ายขณะนี้ปฏิบัติการ ปล่อยตัวประกันได้รับการตอบรับจากทุกฝ่ายนะครับแล้วทำให้ภาพของอิสราเอลและฮามาสดีขึ้นมากแล้วก็คงจะดำเนินต่อไปแต่ว่าจุดสุดท้ายก็คือว่าการเข้าไปนะครับ ในการปฏิบัติการทางการทหารก็อาจจะเกิดขึ้นอีกจนกว่าฮามาสบางกลุ่มจะสามารถที่จะจัดการ ออกไปจากพื้นที่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ยังไม่ชัดเจนว่าอะไรจะเกิดขึ้นในกลุ่มฮามาสกลุ่มสุดท้ายที่อาจจะมีผู้นำกองกำลังระดับสูงอยู่นะครับกับตัวประกันบางกลุ่มในชุดสุดท้ายครับ
เพราะฉะนั้นจะคาดหวังถึงขนาดพักรบหรือว่าหยุดยิงถาวรยังไม่ได้ยังมีโอกาสจะต้องสู้รบกันต่อหลังจากแลกเปลี่ยนตัวประกันกันจบนะครับ
อันนั้นก็ใช่ครับเป็นความเป็นกังวลนะครับแต่ว่าขณะนี้การเจรจาการในเรื่องการฟื้นฟูก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับคุณMONAIแล้วก็คู่ขนานกันไปก็ยังเป็นสัญญาณที่ดีอยู่แต่ว่าใช่ครับความเป็นจริงก็คือว่าคงจะมีการ สู้รบกันอีกก็ยังเห็นการสู้รบประปรายขณะนี้ในเขตเวสต์แบงก์ก็มีการสู้รบกันเพิ่มมากขึ้นนะครับในปฏิบัติการของอิสราเอลในเขตเวสต์แบงก์ด้วยครับ
อิสราเอลกับฮามาสสู้กันมาร่วมๆ2เดือนแต่ถ้าไปดูอีกจุดหนึ่งก็ตึงเครียดแล้วก็ตึงเครียดมานานด้วยนั่นก็คือระหว่างยูเครนกับรัสเซียผ่านมาแล้ว1ปี9เดือนตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ640กว่าวันสถานการณ์ แย่ลงสำหรับยูเครนมากกว่าที่คิดนะครับ6เดือนของยูเครนในการปฏิบัติการโต้กลับขณะนี้ก็ถือว่าล้มเหลวแล้วก็เป็นที่ยอมรับกันนะครับว่าไม่ประสบความสำเร็จไม่สามารถผลักดันรัสเซียออกจากพื้นที่ยึดครองได้นะครับนั่นประเด็นหนึ่งนะครับอีกประเด็นหนึ่งฤดูหนาวเข้ามาถึงแล้วนะครับพายุหิมะรุนแรงมากนะครับในช่วงนี้และทำให้พรมแดนของหลายประเทศต้องปิดนะครับโดยเฉพาะฟินแลนด์ซึ่งคนพยายามอพยพหนีออกจากพื้นที่บริเวณนั้นนะครับไปสู่พื้นที่ที่ปลอดภัยกว่าแต่ขณะนี้พรมแดนก็ได้ปิดและคิดว่าคงจะปิดจนถึงปลายเดือนธันวาคมนะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดสถานการณ์วิกฤตทางด้านมนุษยธรรมด้วยนะครับในประเด็นที่2สุดท้ายเราเห็นการสู้รบ ของรัสเซียที่บุกเข้าไปนะครับโจมตีเมืองเคียฟในรอบไม่กี่วันที่ผ่านมาด้วย ขีปนาวุธหรืออาวุธปล่อยระยะไกลรวมทั้งกองทัพโดรน ชุดใหม่นะครับที่เข้าไปปฏิบัติการตรงนี้ก็ทำให้สถานการณ์ในยูเครนซึ่งขณะนี้ได้รับความสนใจน้อยลงนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ย่ำแย่มากขึ้นนะครับแล้วก็คงจะต้อง ดูว่าทางสหรัฐและพันธมิตรจะช่วยเหลือยูเครนได้มากขึ้นอย่างไรแต่สุดท้ายแล้วทางรัสเซียก็ยังมีสัญญาณบวกออกมาว่าต้องการที่จะเจรจาเหมือนกันนะครับแล้วก็มองว่าช่องทางในการเจรจารูปแบบทางออกก็คงจะไม่ใช่จะไปอิงสหรัฐอย่างเดียวหรือว่า แกว่งมาทางใดทางหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสัญญาณที่วันจันทร์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีปูตินได้พูดขึ้นมานะครับว่า สมดุลใหม่หรือว่าความเป็นพอดีพอดีกลางๆน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับของสถานการณ์ตรงนั้นครับ
ยังมีโอกาสเจรจากันได้อยู่ใช่ไหมครับเราต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขอะไรบ้างถ้าเกิดว่าผู้นำของยูเครนกับรัสเซียจะมาเจรจากันได้ครับ
ครับแน่นอนนะครับยังมีความหวังแต่ว่าก็ไม่ง่ายนะครับเรื่องแรกก็คือพื้นที่ยึดครองนะครับนั่นเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับชาวยูเครนที่มองว่ามันเกิดการ ลุกรานเข้าไปในพื้นที่ของเขานะครับนั่นคือเรื่องแรกรัสเซียจะต้องคิดในเรื่องนี้ให้ดีนะครับเรื่องที่สองก็คือว่าการพักรบชั่วคราวอย่างที่เกิดขึ้นในฮามาสกับ อิสราเอลจะทำได้หรือไม่นะครับแล้วค่อยขยายเป็นการพักรบที่ต่อเนื่องมากขึ้นและสุดท้ายช่องทางในการเจรจาหลายฝ่ายนะครับขณะนี้ยังไม่พร้อมเหมือนกับทางตะวันออกกลางนะครับประเทศต่างๆก็ยังไม่พร้อมที่จะเข้าไปผลักดันในการเจรจาเท่าไหร่นักนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็คงจะต้องมาดูเรื่องของการจัดเขตแดนใหม่นะครับการวางกำลังตามแนวพรมแดนเส้นใหม่นะครับที่อาจจะเป็นแนวรบใหม่ในอนาคตด้วยซ้ำไปแล้วก็เรื่องของการเยียวยาฟื้นฟูและการเอาคนทำผิดกฎหมายกฎกติกาสงครามระหว่างประเทศมาลงโทษทั้งหมดเหล่านี้ซับซ้อนครับแต่ว่าก็คงจะเดินไปในแนวนี้จะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาและแรงกดดันแล้วก็เรื่องของ การเมืองภายในประเทศและอื่นๆที่จะประกอบกันไปรวมทั้งเศรษฐกิจด้วยครับ
อย่างที่อาจารย์บอกไปว่าการสู้รบตอนนี้เหมือนเป็นการสู้รบกันโดยใช้โดรนหลายสิบลำรัสเซียก็ส่งไปหายูเครนยูเครนก็ส่งโดรนมาหารัสเซียตรงนี้อาจารย์มองว่าเกิดจากเหตุผลอะไรทำไมถึงเปลี่ยนการสู้รบมาใช้โดรนเป็นหลักณขณะนี้ครับ
โดยเฉพาะทางฝ่ายยูเครนมีกองกำลังภาคพื้นดินหรือทหารราบน้อยกว่ารัสเซียนะครับแต่ขณะเดียวกันรัสเซียเองก็เข้าสู่สภาวะหน้าหนาวที่ยากลำบากนะครับแล้วก็ขณะนี้ก็ได้ยึดครองพื้นที่ที่ตัวเองพอใจไว้พอสมควรเพราะฉะนั้นก็ยังไม่มี ความจำเป็นที่จะต้องทุ่มกำลังแล้วก็เพิ่มความสูญเสียนะครับในขณะเดียวกันก็จะได้ทำลายเครือข่ายต่างๆของยูเครนลงให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งหมดเหล่านี้ก็เป็นยุทธวิธีของทั้งสอง ฝ่ายนะครับในช่วงนี้ครับ